Travel distance in vehicles เพื่อนๆจะต้องไปขับรถตามระยะทางที่กำหนด จุดที่ไปหารถง่ายที่สุดก็คือสนามแข่งรถนะคะ อยู่ด้านบนของเมืองเมกาซิตี้ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่นกันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้ว vehicles เนี่ยมันคือยานพาหนะนะคะ จะเป็นรถ รถเก๋ง รถกระบะ รถมอเตอร์ไซค์ รถสิบล้อ หรือว่าจะเป็นเรือก็ได้หมดนะคะ แต่ว่าที่แนะนำให้มาที่นี่เนี่ย เพราะว่ามันมีทั้งรถที่มันมีล้ออยู่แล้ว แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะแยะไปหมดเลย แถมยังมีของให้ฟาร์มเพียบเลยค่ะ และยังมีรถสเลิฟคันใหญ่ที่เราตีแล้วก็เพิ่มเกราะให้เต็มได้ ทรายมักจะมาเอารถคันนี้นะคะ ที่อยู่ทางด้านขวา อ่ะ คันนี้ค่ะ คันนี้ เพราะว่ามันมีล้อ เพราะเวลามันมีล้อเนี่ย ข้อดีคือว่ามันสามารถขับไปที่พื้นผิวแบบไหนก็ได้นะคะ โดยถ้าเป็นรถเก๋งหรือรถแบบที่เป็นรถคันใหม่ของ เอ่อ ที่มาพร้อม เมกาซิตี้ อะค่ะ มันจะเป็นรถที่ขับช้ามากเวลาอยู่บนพวกพื้นดินหรือว่าในน้ำมันก็จะแบบเคลื่อนที่ช้ามาก ดังนั้นก็แนะนำให้เป็นคันไหนก็ได้นะคะ ที่มันมีการเสริม เสริมล้อแล้วค่ะ ตรงนี้จะมีถังน้ำมันนะคะ แล้วก็สามารถมาเติมน้ำมันให้เต็มก่อนได้ และมีถังสเลิฟที่ไซบอกค่ะ ทำการเติมเกาะเติมอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ค่อยเอารถขับไปเล่นนะคะ ใส่พร้อมทุกอย่างแล้วค่ะ ก็เอารถขับไปเรื่อยๆเลยค่ะ แค่นี้เองไม่มีอะไรมาก ขับเล่นไปเล่นมาและระวังนะคะ ถ้าเกิดว่ารถตะแคงแบบนี้ก็ไปกดฟลิปค่ะ เพราะว่ามันคว่ำค่ะ พลิกรถได้แล้วก็ทำการขับแว้นไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าจะครบระยะทาง สองพัน หน่วยนะคะ เควสนี้ สองพัน หน่วยทำในตาเดียวก็ได้นะคะ และคิดว่าน้ำมันประมาณครึ่งถังก็น่าจะพอค่ะ ขับบนถนนก็จะง่ายแล้วก็สบายหน่อยนะคะ ขับวนไปวนมาอาจจะเน้นขับพวกตามขอบวงนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องปะทะคนเยอะๆค่ะ